ช่วงนี้จะยิ้มแบบกว้างๆหรือจะอมยิ้มแบบสวยๆก็ได้หมดอลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้เป็นควันหลงละครชิงนางที่ลาจอไปแบบเรตติ้งกระจาย ทั้งแรงและประทับใจแฟนๆ จนน้ำตานอง ส่วนฉากกุ๊กกิ๊กของพระนางที่มีน้องทิกเกอร์ร่วมเป็นพยานก็ดูแล้วอมยิ้ม ซึ่งพอถึงช่วงพักเบรกปุ๊บ หนุ่มน้อยทิกเกอร์ก็จะรีบไปแหย่คนนั้นคนนี้ด้วยวิธีน่ารักน่ารักแบบนี้
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล
แต่กับหนุ่มอ๋อมทิกเกอร์ไม่จี้เอวแต่ใช้วิธีนี้แทนค่ะ
นะเพราะว่ามีความรักระหว่าง พ่อแม่ ด้วยแล้วก็อยากจะฝากติดตามฉากจบฉากนี้ด้วยนะครับเอ๊ะเหี่ยวคนนี้ถือไม้ไม่ตรงนะครับเอ๊ะเหี่ยวคนนี้ถือไม้ไม่ตรงนะครับ
อยากอารมณ์ดีแบบนี้ต้องดูดาวกระจายที่เดียวค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก Ladies Encanto และพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้